เฮ้ย อีกแค่สอง scatter เอง ลงมาสิ ลงมา เออ ให้มันได้แบบนี้สิวะ ใครเข้ามาใหม่แอดฝากกดกระดิ่งให้แอดด้วยนะ กดติดตามช่องแอดไว้ด้วยนะจ๊ะ เออ เอา scatter มาไว้เยอะๆนะ จะได้บวกรอบหมุนเพิ่มตัวคูณไป เออ อีตัวข้างบนกินซะบ้าง ให้แต่เพื่อนกิน อุ้ย มีน้ำใจแบ่งให้เพื่อนกินด้วย เออ ห่างกันเหลือเกินนะ เออ โอ้ย มาสามอันเลย เออ กินไป กินไป เออ อีตัวนี้แม่งกินเก่งว่ะ เอ้า มีมาเพิ่มอีกหนึ่งตัวว่ะ สุดเจ๋ง บวกหมี บวกหมี สวย เออ เอ้ย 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 เอาเรื่องนะ คุณลุง เอาเรื่องนะ คุณลุง เออ ค่อยๆจาง ค่อยๆจางหายไป ค่อยๆจางหายไป สวย อีกสองรอบ เออ scatter มา สวยงาม โอ้ย bet แค่หกสิบบาท เออ ไปอยู่ใกล้ๆกันละ ใกล้ชิดกันละ อบอุ่น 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 เออ scatter ยังมาอยู่ อบอุ่นไม่ไหว มับเขาให้ เฮ้ย แม่ ย้ายไปตรงนั้นทำไม อ่ะ จบแล้ว เอ้ย อุ้ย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 ดอกนี้จ่ายแพงจัด อุ้ย bet หกสิบบาทนะ แตกมาสี่หมื่นเก้า สวย เอ้ยเอ้ยหยุดหยุดหยุดพอละ พอละ พอละ